วิชาวิทยาศาสตร์ วิชานี้มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และมีความสำคัญกับโลกของเราเป็นอย่างมาก โดยแหล่งที่รวมสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ ก็คงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจาก ตึกแฝดทรงลูกเต๋าแห่งจังหวัดปทุมธานี ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เมื่อมาถึงตึกลูกเต๋าแห่งนี้แล้ว ผู้ใดที่เป็นนักศึกษา นักเรียน เพียงโชว์บัตรแสดงตัวตน ท่านก็จะสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ฟรีทันที เมื่อเดินเข้าไปด้านใน ทุกท่านก็จะได้เห็นแหล่งการเรียนรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบของรถยนต์ เครื่องบินจำลอง รูปปั้นนักดับเพลิง มนุษย์ยุคหิน จักรยานปั่นเพื่อให้พลังงาน ไอน์สไตน์ AI พูดไทยได้ หุ่นยนต์ จุดกำเนิดของอุปกรณ์ให้ความสะดวกต่างๆ และรวมถึงกล้องถ่ายภาพอีกด้วย และเมื่อทุกท่านฟังแล้ว คงจะคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่าเบื่อ แต่นะครับผมอยากให้ทุกท่านได้คิดใหม่ เพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว เพราะที่นี่ยังมีภูมิปัญญาของไทยดังในภาพ รวมถึงออปติมัสไพรม์ตัวเป็นๆที่ไม่สามารถแปลงร่างเป็นรถได้ เพราะไม่งั้นมันคงจะวิ่งออกไปเอง และโดเรมอน ขวัญใจของเด็กๆในทุกยุคทุกสมัย ทุกๆท่านคงเห็นแล้วว่าที่นี่นั้นไม่ได้เป็นแค่แหล่งการเรียนรู้อย่างเดียว แต่ที่นี่ยังเป็นแหล่งของการถ่ายภาพสวยๆชั้นดี ที่ตกสำรวจจากเด็กวัยรุ่นทั่วๆไป วัยรุ่นคนไหนกำลังหาสถานที่ที่คุ้มค่าทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ที่นี่ย่อมจะเป็นที่แห่งนั้น และเป็นที่แรกๆที่คุณต้องนึกถึงอย่างแน่นอน